วิธีมีความสุขง่ายๆฮะ วันนี้เราจะมีความสุขง่ายๆ เราเริ่มจากเรามีความสุขกับสิ่งที่เรามี สิ่งที่เรามีก็คือร่างกายของเราอวัยวะของเราที่มีครบ 32 ฮะ บางคนยังไม่มีครบนะ ฉะนั้นเราก็เริ่มมีความสุขแล้วใช่ปะเรารู้แล้วว่าเรามีอวัยวะครบ 32 เรามีสุขภาพที่ดี เห็นไหม เรามีภูมิต้านทานที่ดี เราเลยไม่เจ็บไม่ป่วย เรามีประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเราที่ดีฮะ เราสามารถมองเห็นได้ เราสามารถลิ้มรสอาหารได้ เราสามารถได้ยินเสียง เราสามารถได้กินเสียงกลิ่นต่างๆในชีวิตของเรานะ และสำคัญสุดก็คือการที่เราจับคนอื่นแล้วเรารู้ว่าเราได้สัมผัสใครบางคนนะ มันมีความสุขทั้งนั้นเลยนะ นี่คือสิ่งที่เรามีคือร่างกายของเรา ถ้ามองออกมารอบตัวก็จะเป็นการที่เรามีพ่อมีแม่อยู่ที่เขายิ้มให้เรา คนในครอบครัวฮะ เพื่อนของเรากัลยาณมิตรทั้งหลาย เห็นไหมสิ่งของต่างๆที่เรามี และที่สำคัญคือคนที่เรารักและเขาก็รักเราฮะ สิ่งนี้คือสิ่งที่ทำให้มีความสุขได้แล้ว เริ่มจากสิ่งที่เรามี เห็นไหม คุณจะมีความสุขมากขึ้น ถ้าคุณรู้ว่าคุณมีความหมายกับใครบางคน หรืออีกหลายๆคน คุณรู้ไหมว่าคุณมีความหมายกับพ่อแม่ของคุณ ทุกครั้งที่คุณเจอพ่อเจอแม่ เขาจะยิ้ม กวักไม้กวักมือให้คุณเข้ามาใกล้ๆเขา หรือคุณมีความหมายกับลูกของคุณสามีหรือภรรยาของคุณนะ หรือมีความหมายต่อเพื่อนของคุณ เห็นไหมบางคนไม่ไปทำงานเพื่อนโทรมาตามเลยเฮ้ยหยุดทำไมล่ะ <laughs> ต้องมีเธอมันถึงสนุก โอเคไหมฉะนั้นคุณนะ มีความหมายกับคนอีกหลากหลายคน แม้กระทั่งวันนี้ฮะเราไปซื้ออาหารทานแม่คงแม่ค้าโอ้ไม่มาคิดถึง เห็นไหมคุณมีความหมายกับอีกหลากหลายคนจริงๆนะ ฉะนั้นวันนี้ฮะสิ่งที่คุณทำฮะบางครั้งคุณอาจจะดูว่าเล็กน้อย เช่นการยิ้ม การหัวเราะ หรือการช่วยเหลือคนอื่นฮะหรือแม้กระทั่งการพูดให้กำลังใจใครบางคน มันอาจจะเล็กน้อยสำหรับคุณนะ แต่คุณรู้ไหมมันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เลยนะ จากสิ่งที่คุณให้เขาไปอ่ะ เพราะคุณรู้ไหมว่าวันนี้ฮะคุณมีคุณค่าและมีความหมายต่อโลกใบนี้มากจริงๆนะ ขอบคุณทุกคนที่ชมช่องครบเครื่องเรื่องความสุขฮะมีความสุขง่ายๆกับบอสมหาเทพแห่งความสุขสำราญ